สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหนอนหนังสือนะคะ วันนี้เราจะมาพบพะมาพบกับสตรีคนที่สอง นั่นก็คือพระนางคลีโอพัตราค่ะ และเนื่องจากใกล้วันวาเลนไทน์แล้ว เราจะมีจึงมีเนื้อหาบางส่วนที่พิเศษเกี่ยวกับความรักของพระนางคลีโอพัตรา ประเด็นเรื่องรักๆใคร่ๆมาให้รับชมค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูภาพคลีโอพัตรากันนะคะ นี่คือภาพพระนางคลีโอพัตราค่ะ นี่นะคะเป็นพระนางคลีโอพัตราในเหรียญค่ะ และก่อนเราจะไปรับชมช่วงพิเศษของเรื่องนะคะ เรามาทำความรู้จักกับพระนางคลีโอก่อนนะคะ ความจริงที่เห็นตามสื่อภาพยนตร์ว่าพระนางคลีโอพัตรานั้นสวยมาก เป็นที่ต้องตาของชายหนุ่มนั่นมันไม่จริงเลยค่ะ พระนางคลีโอพัตราก็หน้าตาธรรมดาเหมือนคนทั่วไป แต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะคะแค่ไม่ได้สวยโดดเด่นเท่านั้นเอง แต่เหตุใดจึงมีเสน่ห์มัดใจบุรุษระบือนามในประวัติศาสตร์โลกถึงสองคนได้ นั่นก็คือจูเลียสซีซ่าและมาร์คแอนโทนีได้นั่นแหละที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราจะให้ไปดูภาพจูเลียสซีซ่าแล้วก็มาร์คแอนโทนีกันก่อนนะคะ แล้วสักแป๊บนะคะ นี่ก็คือภาพจูเลียสซีซ่าค่ะ นี่ภาพจูเลียสซีซ่านะคะ แล้วก็ภาพมาร์คแอนโทนีค่ะ แต่ ราชินีบรรลือนามแห่งอียิปต์ หกสิบเก้าถึงสามสิบ ปีก่อนคริสตศักราช โดยต้องบอกก่อนนะคะว่าพระนางคลีโอพัตรานี้นะคะ มีอยู่หลายท่านมากในประวัติศาสตร์ค่ะ แต่ที่เราจะพูดถึงคือพระนางคลีโอพัตราที่เจ็ด ที่เป็นที่รู้จักกันทั่วไปอย่างแพร่หลายนะคะ พระนางคลีโอพัตราเป็น ลูกสาวของกษัตริย์ปโตเลมี ที่สิบสอง และพระนางคลีโอพัตราที่ห้า ชื่อเต็มของเธอก็คือคลีโอพัตราทีอาฟิโลพาเตอร์ คำว่าคลีโอพัตรามีความหมายว่าความเจริญรุ่งเรืองของบิดา ส่วนชื่อเต็ม ของพระนางนั้นมีความหมายว่าเทพีคลีโอพัตราผู้เป็นที่รักยิ่งของบิดา แม้ว่าพ่อของคลีโอพัตราจะเป็นกษัตริย์แห่งอียิปต์ แต่เชื้อสายราชวงศ์ปโตเลมีของพระนางนะคะ สืบทอดมาจากกรีกค่ะ เริ่มตั้งแต่สมัยที่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชแห่งมาซิโดเนียยกทัพเข้ามาตีอียิปต์ อียิปต์ก็ถูกปกครองด้วยกษัตริย์หรือฟาโรห์เชื้อสายกรีกมาโดยตลอด และด้วยเหตุนี้ บรรดาเชื้อพระวงศ์ส่วนใหญ่จึงถึงได้ทะนงตนพูดกันแต่ภาษาดั้งเดิมของเผ่าพันธุ์ตนเอง โดยไม่สนใจ ใจที่จะพูดภาษาอียิปต์เพิ่มเติมเลยค่ะ ไม่เว้นแม้แต่องค์ฟาโรห์นะคะ เพราะว่าไม่มีฟาโรห์องค์ไหนเลยที่จะ พูดภาษาอียิปต์ได้ ราชวงศ์ปโตเลมีจึงไม่เคยครองใจชาวอียิปต์ได้ แต่เพราะว่าพระนางคลีโอพัตรานั้นต่างออกไปค่ะ พระองค์สามารถใช้ภาษาอียิปต์ได้อย่างคล่องแคล่ว และยังแตกฉานในภาษาอื่นๆอีกเช่น ภาษาฮีบรู ภาษาลาติน ภาษามาซิโดเนีย และภาษาเปอร์เซีย ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ พระนางคลีโอพัตรายังทรงเชี่ยวชาญในศาสตร์แขนงอื่นๆอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ รัฐศาสตร์ และศิลปศาสตร์ สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องยืนยันได้ดีว่าพระนางนั้นเป็นสตรีที่ฉลาดเอามากๆ แม้แต่บุรุษตำแหน่งสูงสมัยนั้น ยังหาคนที่จะมีความสามารถเท่ากับพระนางนั้นได้ยาก และคุณลักษณะที่โดดเด่นอีกประการของพระนางคลีโอพัตรานะคะ ก็คือทรงมีสุรเสียงที่ไพเราะน่าฟังมากๆ นอกจากนั้นยังมีความสามารถพิเศษในการรู้เท่าทันคนใจคน คือมีจิตวิทยาในการพูดคุยกับผู้คนระดับต่างๆ เมื่อรวมกันแล้วทำให้พระนางคลีโอพัตราเป็นผู้หญิงที่มีบุคลิกโดดเด่นและมากด้วยเสน่ห์จากสติปัญญา แม้ว่าจะไม่มีรูปร่างหน้าตาที่สวยเด่นอะไร ซึ่งนี่ก็เป็นข้อสรุปว่าทำไมพระนางคลีโอพัตราถึงสามารถมัดใจยอดบุรุษทั้งสองอย่างจูเลียสซีซ่าแล้วก็มาร์คแอนโทนีได้นะคะ แล้วไปที่สมัยของพระนางนะคะ ก่อนขึ้นสู่บัลลังก์ค่ะ อียิปต์นั้นสมัยของพระนางก่อนขึ้นสู่บัลลังก์นะคะ อียิปต์นั้นวุ่นวายและเต็มไปด้วยปัญหาค่ะ พ่อของพระนางนะคะ เลยต้องไปขอความช่วยเหลือจากโรม โดยพระนางคลีโอพัตราผู้เป็นลูกสาว โดยได้พาพระนางคลีโอพัตราผู้เป็นลูกสาวไปด้วยนะคะ จากนั้นแม่ของพระนางคลีโอพัตราก็ตายไป และถูกยึดตำแหน่ง โดยลูกสาวคนโตเบเรนิสที่สี่ ทำการกบฏเพื่อยึดอำนาจ แต่การยึดอำนาจก็ดำเนินอยู่เพียงช่วงสั้นๆ เพราะหลังจากนั้นก็ถูกสังหาร พ่อของพระนางฟาโรห์ปโตเลมีก็ได้กลับมาครองราชย์ พระนางคลีโอพัตราก่อนจะตายตามอายุขัยในปีที่ห้าสิบเอ็ด ก่อนปีคริสตศักราช และถึงวัยวัยอันสมแล้วก็มาถึงวัยอันสมควร ที่อายุสิบแปดพระนางก็ต้องคลีโอพัตราก็ต้องเข้าออกเรือนเข้าแต่งงานออกเรือนนะคะกับฟาโรห์ โลปโตเลมีที่สิบสามมีอายุเพียงสิบขวบบางข้อมูลก็ว่าสิบสองนะคะและด้วยอายุที่ต่างกันมากทำให้พระนางคลีโอพัตราผู้มีอายุมากกว่าเฉลียวฉลาดฉลาดเฉลียวฉลาดมากกว่า ประสบปัญหา อันย่อม ย่อมมีบทบาทในการบริหารแผ่นดินมากกว่าด้วย อย่างไรก็ตามนะคะการขึ้นเป็นราชินี ร่วมบริหารแผ่นดินกับผู้ที่เป็นทั้งสามีแล้วก็ลูกเลี้ยงนะคะก็สร้างความยุ่งยากให้แก่พระนางคลีโอพัตราอย่างมากเนื่องจากทั้งสองนะคะมีความเห็นที่ไม่ลงรอยกันมากๆและต่างฝ่ายก็ไม่ยอมอ่อนข้อให้กันเลยค่ะโดยความขัดแย้งชิงชังนะคะมาปะทุ ขึ้นเมื่อพระนางคลีโอพัตราได้ทรงยกเลิกการใช้พระนามของฟาโรห์ปโตเลมีที่สิบสามในเอกสารสำคัญของทางราชสำนักนอกจากนั้นนะคะยังกำหนดให้บนเหรียญกษาปณ์มีเหรียญเพียงพระพักตร์ของพระนาง แต่เพียงผู้เดียวเรื่องนี้สร้างความไม่พอใจทั่วจากขนบธรรมเนียมที่ว่าสตรีควรมีบทบาทสำคัญรองจากองค์ฟาโรห์ค่ะซึ่งเป็นชายทำให้เกิดการลงใจกันอย่างลับๆเพื่อโค่นพระนางออกจากบัลลังก์ในที่สุดไม่ยากจะต้านทานไหวพระนางคลีโอพัตรา จึงต้องไปตั้งหลักที่เมืองซีเรียก่อนและพระคณิษฐานะคะไปตั้งหลักที่เมืองซีเรียแล้วก็มาถึงช่วงพิเศษของคลิปนะคะเนื่องในวันวาเลนไทน์ที่จะมาพูดถึงเรื่องรักๆใคร่ๆของพระนางคลีโอพัตรากันค่ะอันที่จริงนะคะพระนางคลีโอพัตราอาจไม่ได้กลายเป็นสตรีระบือโลกอย่างเช่นทุกวันนี้หากโชคชะตามิได้นำพาให้ได้พบกับจูเลียสซีซ่าร์นักรบผู้ทรงอิทธิพลแห่งโรมในเวลาอันเหมาะสมเรื่องมีอยู่ว่า ในปีที่สี่สิบแปดก่อนปีคริสตศักราชขณะที่พระนางคลีโอพัตรา เกิดศึก กำลังแล่นเรือไปที่เมืองนะคะ แล่นเรือไปที่เมืองเมืองหนึ่งโรมนะคะก็เกิดการแย่งชิงอำนาจระหว่างจูเลียสซีซ่าร์และปอมเปอุสมักนุสปรากฏว่าปอมเปอุสมักนุสเป็นฝ่ายแพ้จูเลียสซีซ่าร์จึงหนีมาที่อียิปต์เพื่อหวังพึ่งฟาโรห์ปโตเลมีที่สิบสามเนื่องจากในอดีตปอมเปอุสมักนุสเคยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพ่อของฟาโรห์ปโตเลมีที่สิบสามค่ะก็คือฟาโรห์ปโตเลมีที่สิบสองมาก่อนหน้านี้ ขณะนั้นฟาโรห์ปโตเลมีที่สิบสามมีอายุได้สิบห้าปีค่ะ ทรงปรึกษากับข้าราชสำนักว่าควรทำยังไงเหล่าข้าราชบริพารนะคะก็แนะนำให้สังหารปอมเปอุสมักนุสแล้วตัดศีรษะเขาไปมอบให้แก่จูเลียสซีซ่าร์เพื่อเอาความดีความชอบและเนื่องจากฟาโรห์ปโตเลมีที่สิบสามยังเด็กและไม่มีความเป็นผู้นำที่ดี จึงเชื่อแล้วก็ทำตามคำแนะนำของข้าราชสำนักเหล่านั้นในขณะที่ศีรษะของปอมเปอุสมักนุสนะคะนำไปมอบแก่จูเลียสซีซ่าโดยที่ภรรยาและลูกๆของเขาหลบหนีไปได้แต่จูเลียสซีซ่านะคะไม่ได้ยินดีเลยที่เห็นศีรษะของปอมเปอุสมักนุสวางอยู่เบื้องหน้าตรงกันข้ามนะคะเขากลับไม่พอใจและยิ่งรู้สึกรังเกียจการกระทำของกษัตริย์แห่งอียิปต์อย่างมากๆมันเป็นการกระทำที่สกปรกและไร้ซึ่งคุณธรรมค่ะเหตุเพราะปอมเปอุสมักนุสเป็นสามีของน้องสาวคนเดียวของเขาและยังเป็นพ่อของหลานๆของเขาอีกด้วยจูเลียสซีซ่า จึงยกทัพเข้ามายึดเมืองอเล็กซานเดรียในทันทีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะทำให้พระนางคลีโอพัตราเห็นเป็นช่องทางที่จะทวงบัลลังก์คืนโดยอาศัยอำนาจของจูเลียสซีซ่าอย่างไรก็ตามพระนางคลีโอพัตราต้องหาทางเข้าพบจูเลียสซีซ่าให้ได้ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะเพราะว่า ในระหว่างผ่านด่านต่างๆ เข้าสู่เมืองนะคะอเล็กซานเดรียมีโอกาสน้อยมากที่พระนางจะไม่ถูกตรวจจับและถูกจับกุมเสียก่อนพระนางจึงต้องใช้ปัญญาเข้าช่วยด้วยการซ่อนตัวอยู่ในพรมและแบกให้ทาสแบกไปนะคะถวายโดยเป็นอ้างว่าเป็นเครื่องบรรณาการพรมถูกคลี่ออกก็กลิ้งออกมาพบ จากพรมจูเลียสซีซ่ารู้สึกตื่นตะลึงนะคะมากที่เห็นสตรีถูกห่ออยู่ในพรมก็เลย เลย ยิ่งด้วยต่อกรกับพระนางคลีโอพัตรานะคะเวลา ก็ ต่อกรปากต่อปากต่อคำก็รับรู้ได้ถึงความเฉลียวฉลาดนะคะของพระนางคลีโอพัตราเป็นอย่างยิ่งบวกกับน้ำเสียงอันไพเราะที่ใช้เจรจาจูเลียสซีซ่าก็หลงรักทันทีเลยค่ะแล้วก็ต้องยอมขอให้ความช่วยเหลือเหลือพระนางคลีโอพัตราโดยไปเข้าไปตัดสินคดีราชบัลลังก์ระหว่างพระนางและฟาโตปโตเลมีที่สิบสามจูเลียสซีซ่าได้ตัดสินให้ราชินีเป็นราชินีปกครองร่วมกันอีกแต่พระนางคลีโอพัตราและฟาโรห์ปโตเลมีที่สิบสามอีก ก็ทะเลาะกันอีกคราวนี้จูเลียสซีซ่า กับพระนางคลีโอพัตราก็ทำสงครามยกกองทัพที่ต่อต้านพระนางนะคะโดยเผาเรือรบของตนเองแต่กลยุทธ์นี้นะคะก่อให้เกิดความเสียหายเกินกว่าที่คาดเพราะไฟลามไปที่หอสมุดอเล็กซานเดรียซึ่งเก็บบันทึก จดหมายเหตุการณ์สู้รบจบลงที่ชัยชนะนะคะของพระนางคลีโอพัตราและจูเลียสซีซ่าหลังจาก สงครามครามจบนะคะก็พบศพของฟาโรห์ปโตเลมีที่สิบสามจมน้ำตายในแม่น้ำไนล์หลังสิ้นฟาฟาโรห์ปโตเลมีที่สิบสามนะคะจูเลียสซีซ่าก็จัดงานอภิเษกเพื่อให้พระนางคลีโอพัตราได้เป็นราชินีคู่กับพระอนุชาพระองค์เล็กสิบสองปีซึ่งในภายหลังมีพระนามว่าฟาโรห์ปโตเลมีที่สิบสี่ฟาโรห์พระองค์นี้ยังทรงเด็กนะคะ แล้วก็เป็นคนหัวอ่อนดังนั้นพระนางคลีโอพัตราจึงสามารถใช้อำนาจ นาจปกครองอียิปต์ได้อย่างสบายใจค่ะ แต่แต่ ความสัมพันธ์นะคะของจูเลียสซีซ่าระหว่างกับพระนางคลีโอพัตราค่ะทั้งสองได้สานสัมพันธ์กันโดยตลอดค่ะฟาโรห์ปโตเลมีที่สิบสี่นะคะเป็นเพียงสามีแต่ในนามทว่าความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่นะคะเขาอยู่ในฐานะชู้รักเนื่องจากพระนางคลีโอพัตรามีสามีแล้วในขณะที่จู่ๆจูเลียสซีซ่าเองก็มีภรรยาอยู่ที่โรมเช่นกันแม้จะมีอายุห่างกันมากถึงสามสิบปีนะคะแต่พระนางก็รักแล้วก็เทิดทูนจูเลียสซีซ่ามากแต่จูเลียสซีซ่านั้นไม่ได้มีความรักกับพระนางเท่าที่ควรเขารักภรรยาที่โรมของเขามากกว่า ต่อมาจูเลียสซีซ่านะคะต้องยกทัพกลับโรมกรุงโรมและไม่นานจากนั้นพระนางคลีโอพัตราก็ตั้งครรภ์และคลอดลูกออกมาซึ่งเป็นลูกของจูเลียสซีซ่าและพระนางคลีโอพัตราก็ไม่ได้คิดที่จะปกปิดชาติกำเนิดของลูกเลยนะคะ เขากลับชื่นชมในตัวลูกคนนี้ด้วยซ้ำและตั้งชื่อว่าปโตเลมีซีซ่าหรือซีซ่าเลียนะคะเดี๋ยวเราไปดูภาพซีซ่าเลียนกันก่อนนะคะหรือคือซีซ่าน้อย นี่คือภาพซีซ่าเลียนนะคะหรือซีซ่าน้อยค่ะ เห็นชัดไหมคะ เรียกพระนางคลีโอพัตรานั้นชื่นชมในตัวลูกมากนะคะ ในปีที่ สี่สิบหก ก่อนปีคริสตศักราชพระนางคลีโอพัตราพร้อมด้วยสามีของนางนะคะได้เดินทางไปกรุงโรมตามคำเชิญ เชิญของของของไปในครั้งนี้นะคะพระนางคลีโอพัตราได้พาซีซ่าเรียนไปด้วยโดยหวังจะให้พ่อลูกได้พบหน้ากัน นะคะ แล้วมอบตำแหน่งให้รัชทายาทให้แก่ซีซ่าเรียนแต่ในส่วนของซีซ่าเรียนนะคะดูเหมือนเขาจะไม่พยายามรับรู้ว่าเด็กคนนี้เป็นลูกการที่จูเลียสซีซ่าไม่ ไม่ยอมรับซีซ่าเรียนอย่างเปิดเผย เสียทีก็ทำให้พระนางคลีโอพัตราทรงผิดหวังและเสียใจจากมากพออยู่แล้วยิ่งต้องเสียใจมากขึ้นไปอีกนะคะเมื่อจูเลียสซีซ่าถูกมาคุสจูนิสมาคุสบุตรบุญธรรมของเขาสังหารกลางที่ประชุมสภาเซเนตที่ ยี่สิบห้า มีนาคมปีที่ สิบสี่ ก่อนคริสตศักราชและเมื่อเปิดองค์การแต่งตั้งราชทายาทนะคะปรากฏว่าจูเลียสซีซ่ามิได้ตั้งตั้ง ตั้งซีซ่าเรียนเป็นทายาทนะคะแต่ตั้ง ออกัสซีกัสออกตาเวียนขึ้นตำแหน่งพระนางคลีโอพัตรานะคะ จึงต้องเดินทางกลับอียิปต์ด้วยความผิดหวังและเศร้าสร้อยยิ่งนักหลังจากกลับโรมไม่นานนะคะฟาโรห์ปโตเลมีที่สิบสี่สามีของนางก็สิ้นชีวิตค่ะ แล้ว สิ้นชีวิตวิตแต่คลีโอพัตราคะจึงแต่งตั้งซีซ่าเรียนให้ขึ้นครองบัลลังก์ร่วมกับพระองค์โดยมีพระนามว่า ฟาโรห์ปโตเลมีที่สิบห้าและเพื่อความปลอดภัยแก่พระนาง และพระโอรส พระนางคลีโอพัตราจึงสั่งให้ประหารพระกนิษฐาอีกพระองค์เอง และพระนางไปด้วยเพื่อความมั่นคงของพระราชบัลลังก์นะคะ ในช่วงนี้นะคะพระนางคลีโอพัตราได้ทุ่มเทเวลา และก็ความสามารถไปกับการฟื้นฟูอียิปต์ ทั้งยังสานสัมพันธ์ที่ดีกับชาวอียิปต์ โดยใช้ความสามารถทางภาษาที่มีคือการใช้ภาษาอียิปต์สื่อสารกับพวกเขาจนสามารถครองใจอียิปต์ได้มากกว่าผู้ปกครองคนอื่นในราชวงศ์ปโตเลมี ทั้งยังผูกไมตรีกับชนต่างๆ เช่นพวกยิวอาหรับ ปฏิรูปเศรษฐกิจของอาณาจักร จนอียิปต์มีความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ร่ำรวยขึ้นมากเลยค่ะ อย่างมากเลยนะคะ แต่ก็ไม่ได้ทอดทิ้งความเจริญทางด้านศิลปะแขนงต่างๆ ทรงให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูศิลปกรรมสาขาเหล่านั้นอย่างเต็มที่ อียิปต์ที่ในช่วงนั้นนะคะ มีความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งอย่างมาก แล้วก็มาถึงตำนานรักครั้งที่สองของพระนางคลีโอพัตรากับบุรุษคนใหม่อย่างมาร์คแอนโทนี ด้านอียิปต์นะคะ จากนั้นเองก็สงบสุขสวนทางกับ สวนโรมที่วุ่นวาย หลังจากการตายของจูเลียสซีซ่าค่ะ เวลานั้นนะคะ ทางโรมเกิดความขัดแย้งระหว่างกองกำลังของฝ่ายที่อยู่เบื้องหลังการตายของจูเลียสซีซ่ากับฝ่ายผู้สำเร็จราชการแห่งโรมนำโดยมาร์คแอนโทนีและออกตาเวียน หลานชายของจูเลียสซีซ่า และเพื่อให้การสู้รบนะคะบรรลุผลต่างๆ จึงต้องการเงินสนับสนุนจำนวนมาก และเงินทุนที่ดีมากที่สุดนะคะก็คืออียิปต์ค่ะ ภายใต้การปกครองของพระนางคลีโอพัตรา แต่พระนางคลีโอพัตรานะคะก็หลีกหนีสถานการณ์อย่างชาญฉลาด ในปีที่ สี่สิบสอง ก่อนคริสตศักราช ฝ่ายมาร์คแอนโทนีมีชัยเหนือฝ่ายตรงข้ามทำให้เขาเกิดความฮึกเหิมและหวังที่จะตีอาณาจักรปาเทียนเป็นรายถัดไป และเขาเองก็ต้องการเงินเพื่อทำศึก เขาจึงส่งสารไปที่อียิปต์ค่ะ แล้วก็ซีเรีย พระนางคลีโอพัตรานะคะ เดินทางมาพบมาร์คแอนโทนีด้วยพระที่นั่งอันหรูหราโอโท ซึ่งสร้างความประทับใจเมื่อได้พบยิ่งได้สนทนากับพระนางคลีโอพัตราด้วย และมาร์คแอนโทนีก็ยิ่งปลื้มและหลงใหลในความเฉลียวฉลาดของพระนางคลีโอพัตราจนในที่สุดนะคะก็เกิดเป็นความรัก ส่วนพระนางคลีโอพัตราหลังสูญเสียจูเลียสซีซ่าไป พระนางก็ทรงเหงาหงอยพระทัยและต้องการหาที่พึ่ง ในที่สุดมาร์คแอนโทนีก็ติดตามพระนางคลีโอพัตราไปอยู่ด้วยกันที่เมืองอเล็กซานเดรียในปีที่ สี่สิบเอ็ด ก่อนปีคริสตศักราช และพระนางคลีโอพัตราก็ได้กำเนิดพระโอรสพระธิดาฝาแฝดมาร์คแอนโทนีลูกผู้ชายมีชื่อว่าอเล็กซานเดอร์เฮลิออส ส่วนพระธิดามีพระนามว่าคลีโอพัตราเซเลเน ความรักของพระนางคลีโอพัตราที่มอบให้แก่มาร์คแอนโทนีนะคะ อาจไม่ลึกซึ้งรุนแรงเท่ากับที่พระนางมอบให้ครั้งแรกอย่างจูเลียสซีซ่า แต่พระนางก็รักแล้วก็ซื่อสัตย์มากับมาร์คแอนโทนีไม่น้อยไปกว่าภรรยาที่ดีพึงกระทำต่อสามีของตนเองเลย ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันนะคะ พระนางคลีโอพัตราก็ปฏิบัติดูแลเขาอย่างดี ส่วนความรักที่แอร์มาร์คแอนโทนีมีให้ มอบให้นั้นมาน่าจะมากมายเลยทีเดียวค่ะ เพราะเมื่อไปตีเมืองใดก็มาออกมามอบให้พระนางคลีโอพัตราจนหมด ทำให้ตอนณเวลานั้นนะคะ อียิปต์มีอาณาเขตมากขึ้น และเขาก็มอบให้แก่พระนางคลีโอพัตราจนหมด ในปีที่ สี่สิบ ก่อนปีคริสตศักราช แต่นั่นก็ทำให้โรมันที่คอยสอดส่องอยู่ไม่พอใจค่ะ ปีที่สิบ สี่สิบ ก่อนปีคริสตศักราช มาร์คแอนโทนีได้เดินทางกลับโรม เข้าพิธีแต่งงานกับออกตาเวียน น้องสาวของเขา ผู้นำของน้องโรม แต่เขาก็ยังกลับมาหาพระนางคลีโอพัตราที่อียิปต์อีก ในปีที่ สามสิบเจ็ด ก่อนปีคริสตศักราช และเข้าพิธีแต่งงานกับพระนางคลีโอพัตราตามธรรมเนียมของอียิปต์ โดยครั้งนี้นะคะ มาร์คแอนโทนีตั้งใจจะอยู่กับพระนางคลีโอพัตราที่อียิปต์จริงๆ เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้พระนางคลีโอพัตราถูกตราหน้าทางโรมว่าไม่ว่าโรมไม่ว่าจะเป็นนางแย่พัสยาบ้างล่ะ โสเภณีอียิปต์บ้างล่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทั้งคู่ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข และมีลูกชายอีกคนนึง ชื่อว่าปโตเลมี มีฟิลาเดฟ และในช่วงปลายปี ที่ สามสิบสี่ ก่อนปีคริสตศักราชนะคะ มาร์คแอนโทนีซึ่งรบชนะได้ดินแดนมากมาเป็นของตนเองมากมาย ได้แบ่งดินแดนเหล่านั้นให้คลีโอพัตราและลูกๆของเขา และพระนางคลีโอพัตราได้ครองอียิปต์ รวมไปถึงดินแดนไซปรัส อาร์มาเนีย มีเดียและปาเทียน เป็นของอเล็กซานเดอร์เฮลิออส คลีโอพัตราเซเลเน่ได้เป็นราชินีแห่งซีไลกา ซีเรไนกาและลิเบีย ปโตเลมีฟิลาเดลฟุตได้เป็นผู้ครองโฟนิเซีย ซีเรีย และซิลิเบีย สิ่งที่มาร์คแอนโทนีทำนะคะ สร้างความไม่พอใจแก่โรมมากขึ้นทุกที การที่เขาไปตีเมืองต่างๆ แต่กลับมอบ มอบให้อียิปต์แทนที่จะนำมาที่โรม ถือเป็นการทรยศเลย ในที่สุดออกตาเวียนก็ยกทัพเข้ามาในปีที่ สามสิบเอ็ด ก่อนปีคริสตศักราช โดยที่ผลการรบนะคะ ตกเป็นที่อียิปต์เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ และมีข้อมูลเท็จอีกว่าคลีโอพัตราได้ฆ่าตัวตายไปแล้ว เขาจึงตัดสินใจ ฆ่าตัวตายตามไปด้วย